ที่นี่ แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีครับผม เอ แปดเจ็ด ขายรถไปน้ำเรือนดนตรีพร้อมครับวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองนะครับสิบ่พลาดคลิปดีๆสิบ่พลาดรถสวยๆนะครับเบอร์โทรผมแปะไว้ข้างล่างนะครับเนาะอ่าสามารถ add ไลน์จากเบอร์โทรได้ มาชมกันครับวันนี้ผมมี Mazda สองอ่าตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม Standard Skyactiv นะครับ Skyactiv เป็นตัว sedan เรียกว่าสี่ประตู รถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับสภาพนี่สวยงามเลยเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดี สีเป็นสีแดงนะครับ สีแดงของอ่ามาสด้าเพื่อนนี่จะเป็นเอกลักษณ์เลยสีสวยเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้ล่ะ สีแดงสวยๆนะครับเนาะสีสันตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สีสันตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไฟหน้าสวยๆอ่าเป็นโคมดำนะครับตัวนี้ โคมมันควรจะเป็นสีออกดำๆออกสปอร์ตนะครับอ่าสวยดีอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะของ Mazda สอง กระจังหน้าโครเมียมสวยๆหน้าตัวนี้หน้าโฉม Skyactiv เนี่ยออกมาสวยนะครับออกมาดูดันออกมาสปอร์ตดูดีเลยอ่า ในส่วนของล้อล้อแม็กเป็นขอบ สิบห้า นิ้วอ่าขอบ สิบห้า นิ้วยางเต็มๆยางผมรู้สึกว่าปี ยี่สิบสอง นะครับอ่ายี่สิบสอง ใส่กันอีกยาวเลยล่ะยางเต็มๆทุกเส้นทุกวง ลงแม็กมาสวยๆแบบนี้แล้ว ลงตัวกับตัวบอดี้เพิ่นเลย นี่ มีไฟเลี้ยวที่กระจก ไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับเนาะกระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าอยู่แล้วครับ มือเปิดสวยๆแบบนี้แล้วก็มีเบ้า เบ้าสำหรับอ่า กันรอยเล็บรอยหยังแบบนี้ แล้วก็กาดกาดหรือว่ากันสาดกัน อ่าน้ำกันหยังก็มีนะครับ มีแถมมาให้แล้ว รับรองว่าไปใส่ก็สะดวกสบายครับตัวนี้ประโยชน์ใส่สอยมันก็หลายเติบอยู่ ด้านหลังก็แบบนี้แหละครับยางสวยๆเต็มๆเนียนๆสุเส้นสุวงนะครับเนาะ ด้านหลังไฟท้ายสวย สวยงามใสๆบ่มีแตกบ่มีราววิบินสติกเกอร์โลโก้ Skyactiv อยู่ครับ Mazda สอง แบบนี้อยู่ครบเนาะ อ่าก็ถือว่ารายละเอียดดีนะครับรถคันนี้ สภาพพร้อมๆสวยๆได้รถปีใหม่นะครับปี สิบหกก็บ่เก่าหลาย ด้านซ้ายสีสันสวยงามครับรอบคันเลยสีสันสวยงามรอบคันแบบนี้ล่ะ สวยๆ กระจกแน่นๆกระจกแน่นๆกันเลย ด้านหน้ามาด้านซ้าย ไฟหน้าก็ยังสวยใสนะครับไฟหน้าสวยใสทั้งซ้ายทั้งขวาเลยล่ะอ่ามาดู ในส่วนของกระจกกระจกบานหน้าสวยๆใสๆครับเป็นอ่ายังมีโลโก้ Mazda อยู่ แสดงว่ายังเป็นกระจกเดิมอยู่นะครับเป็นโลโก้ Mazda ภาษีตัวนี้หกเก้า หกเก้าธันวาหกเก้า ปีหนึ่งเลยปีหนึ่งเลยครับ ปีหนึ่งเลยธันวาหกเก้าใส่กันเดี๋ยวยาวๆละ อัพนี่มาดู ในส่วนของภายในเป็นบอส หนังสีดำสลับกับแดงนะครับดำสลับกับแดงก็ดูแลรักษาง่ายนะครับแต่เป็นบอสสีดำอ่าเป็นบอสหนังนี่ฝาหลังคากับขาวโอเคครับขาวใส่ได้เลยขาวใส่ได้เลยสะอาดสะอาดพื้นพรมสวยๆนะครับอ่านี่สวยๆเลยตัวถาดกันฝุ่นนี่มางามๆแบบนี้แหละ แอร์แบ็กคู่หน้า แผงประตู สวยๆบ่แตกบ่ลาบ่บินสวยๆแบบนี้แหละฉ่ำๆงามๆตกแต่งด้วยสีแดงหนังสีแดงน็อตประตู น็อตประตูเดิมๆนะครับบ่มีห้อยขันเลย บ่มีห้อยขัน รถคันนี้ค่อนข้างสีรายละเอียดดีนะครับเนาะอ่ะ มาดูด้านหลังนี่ครับเบาะ สวยๆดำๆงามๆแบบนี้แหละครับ ดำสลับกับแดงเนาะ สวยๆพื้นพรมสะอาดสะอ้านดีนะครับพื้นพรมสะอาดสะอ้านดีเลยอืม ถาดกันฝุ่นกันยังสวยๆแผงประตู ด้านท้ายสวยๆ อ่าเดี๋ยวดูด้านหลังกัน น่าจะเปิดจาก น่าจะเปิดจากด้านในเปิดจากท้ายเดี๋ยวบ่ อ่าเปิดจากท้ายไม่มีสวิตช์เปิด เปิดจากด้านในหรือว่าเปิดจากรีโมทก็น่าจะได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมเปิดลองเบิง อ่านี่ครับ เปิดแล้ว นี่ มาเบิ่งความเดิมกันครับความเดิม ซุ่มซอกเดิมๆนะครับตะคงตะเข็บเดิมๆแบบนี้แหละสำหรับฝาท้าย ซุ่มซอกเดิมๆตะเข็บเดิมๆอ่า ในส่วนของร่องน้ำฝนครับ ร่องน้ำฝนเดิมๆ ห้อยองค์ห้อยอากแบบนี้ครับเดิมๆเบิ่งง่ายๆครับเดิมๆนี่ ครับร่องฝากระโปรงก็ได้เดิมครับไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของ อุปกรณ์นะครับนี่ แผ่นไม้ยังแน่นๆนะครับแผ่นไม้ยังแน่นๆกำมะหยี่สวยๆ อ่าโฟมอยู่ครบยางอะไรอยู่ครบเครื่องมืออยู่ครบนะครับเหล็กเล็กเป็นกันยังสวยๆบ่มีสนงสนิมเลยเนาะอ่ายังเป็นสีพื้นสวยๆแบบนี้ละ ส่วนของด้านขวาทีนี้ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังด้านขวานี่ครับ แผงประตูทุกแผงยังสวยๆนะครับนี่ตกแต่งด้วยเคปล่าแบบนี้ดูสปอร์ตสปอร์ตนะครับของ Mazda สองคน นะบอกโอ้เงาฉ่ำสวย เงาตาแตก สวยๆแบบนี้แหละ อ่ะมาดู ด้านหน้าฝั่งคนขับอ่านี่ครับแผงประตูทุกอย่างสวยๆกระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้าพับไฟฟ้าไอ้ปรับไฟฟ้านะครับนอกจากนี้เป็นปรับไฟฟ้าเมื่อเปิดมีสีบอลผสมแบบนี้ช่องแอร์มันจะเป็นกลมๆไม่สวยแบบนี้นะครับสำหรับ Mazda สองอ่าคอนโซลสลับด้วยเคปล่าแบบนี้แหละครับตกแต่งด้วยสปอร์ตมาก อ่าและที่ผมมักก็คือพวงมาลัยเพิ่นนี่แหละพวงมาลัยเพิ่นเป็นก้านบ่ใหญ่หลายแต่ว่าเป็นวงอ้วนๆเนี่ยจับเต็มมือดีนะครับจับเต็มมือดีมี multifunction มีแอร์แบ็กยังครบแล้วครับเนาะอ่า เดี๋ยวไปเบิ้งเลขไมล์กันครับเลขไมล์ขออนุญาต เปิดสวิตช์ on อ่าเลขไมล์อยู่ที่ เบิ้งความกันครับผมก็จำว่าได้แสนสามหมื่นสามพันนะครับแสนสามหมื่นสามพันหัวกงหัวเกียร์สวยๆนะครับหัวเกียร์สวยๆ หัวเกียร์แน่นๆสวยๆแต่งด้วยไล่โครเมียม แอร์เป็นแอร์ธรรมดาเนาะครับตัวนี้เป็นแอร์ธรรมดาวิทยุเดิมโรงงานเล่นซีดีได้นะครับเล่นซีดีได้แบบนี้แหละแล้วก็สร้างงานจากพวงมาลัยดูเพจเพจสวยๆแน่นๆคมๆนี่สวยๆสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบครับ น็อตประตูสวยๆเลย อ่ารายละเอียดดีครับเดี๋ยวผมพาสิพาไปเบิ้งไง ในส่วนของห้องเครื่องนิดหน่อย ส่วนของห้องเครื่อง เครื่อง หนึ่งจุดสาม เบนซินนะครับกันนี่ หนึ่งพันสามร้อย cc เบนซินก็ ถือว่าประหยัดอยู่แถมกล่องบันทึกให้พร้อมลืมบอกว่าเป็นหยังครับมีกล่องบันทึกให้พร้อม นี่ฝากระโปรงเดิมๆครับฝากระโปรงเดิมๆมอกออยู่สติกเกอร์มอกออยู่ครบ น็อตสวยๆนะครับน็อตสวยๆอ่าน็อตสวยๆยังบ่ถอดน็อตสวยๆน็อตฝากระโปรงสวยๆมาตรงตัวโครงตะเข็บนี่สินะครับ แก้มสวยๆน็อตเดิมๆเพิ่นแบบนี้แหละซุ่มซอกเดิมๆ อ่านี่ห้อยมาร์กห้อยหยังก็อยู่ครบๆแบบนี้เนาะครับเนาะ สติกเกอร์จังซี่นะครับด้านหน้าสติกเกอร์สวยๆอยู่ครบ อ่าได้รายละเอียดดีนะครับรถคันนี้นี่ซุ่มซอกหัวโชคแห้งๆดีครับ แห้งๆดีเลยน็อตฝากระโปรงว่าจะเป็นตัวติดกับบอดี้รถหรือว่าติดกับฝากระโปรงสวยๆนะครับสวยๆกันเลยเครื่องเข้าสะอาดสะอาดครับเลขเลือกสวยๆ สะอาดเลยที่เป็นสีบอนสีเงินนี่สะอาดบ่มีความแดงเลยล่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับสำหรับตัว หนึ่งจุดสาม คันนี้ นี่ครับ ติดเบาๆเรียบๆเงียบๆแบบนี้นะครับเบาๆเรียบๆเงียบๆแบบนี้ละ ใส่กันยาวๆแท้อ่าเดี๋ยวชักแสเบิ่ง อ่าน้ำมันเครื่องใสๆนะครับบ่มีควันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ต้องห่วง เรื่องน้ำ สบายครับ อ่านี่ น้ำใสๆวนงามๆแบบนี้แหละครับนี่ใสๆวนงามๆน้ำบ่ดันเนาะครับเนาะ รับรองว่าเอาไปใส่กันกะ สบายใจครับใส่กันยาวๆรถสำหรับ Mazda สอง ตัวนี้ เดี๋ยวมาฟังราคากันครับ ตัวนี้ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Standard sedan ปี สองพันสิบหก นะครับรถสวยๆเดิมๆมือเดียวแบบนี้อ่าผมเปิดราคาเบาๆเอา สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทพอครับสองหนึ่งแปดเครดิตดีจะได้เต็มนะครับคันนี้อ่าผู้ใดสนใจกับโทรเข้ามาติดต่อผมได้ที่เบอร์โทรที่แปะไว้ข้างล่างครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันในสำหรับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆสิบ่ได้พลาดรถดีๆนะครับเนาะผู้ใดที่หารถไปใส่การใส่งานอยู่ได้รถปีใหม่จักหน่อยราคาเบาๆผมก็ว่าแนะนำคันนี้ละสำหรับผมกับ Mazda สองคันนี้ก็สิฝากไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับผม
รถบ้านมือสองราคาถูก คัดสรรรถคุณภาพ บริการด้วยความซื่อสัตย์ และจริงใจ อยากซื้ออยากขายขอให้บอก ใกล้ไกลส่งได้ถึงที่ ที่นี่แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์